บรรยากาศ หน้าห้างครับพี่น้อง ห้างไทจงนะครับ เมื่อนี้เวลาบ่หลายครับก็สิ มาถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับการเป็นอยู่ ร้านหมอลำเซียนหมอลำซัมเมอร์นะครับอยู่กันแบบใดบ่มีเวลาปานใดพี่น้อง นะครับผู้ซอยก็เมาครับมื้อนี้ บ่มาเฮ็ดงานเลยนะครับอ่ะ ก็สิยากอยู่ในมุมอาหารการกินนะครับ ญาติพี่น้องเฮามากะ มาเล่นมากินเที่ยวอยู่แถวนี้นะครับ อยากหิวข้าวหิวปลามาเพิ่นก็สิเข้ามา ร้านนะครับ สะดวกสบายมีทุกอย่างทุกแนวนะครับ เหล้ายาปลาปิ้ง นะครับของกับแกล้มของอยู่ของกินนะครับเป็นข้าวเป็นอาหารอีสาน เป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นเหล้าสาโทพืชผักนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นเปิดซิมเปิดหยังนะครับ มีโทรศัพท์มีอุปกรณ์การ ทุกๆอย่างนะครับ ครับสำหรับนะครับส่วนทางร้านเฮาใส่เตาอบ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆเฮาเข้าไปเบิ่งเตาอบนะครับเตาอบที่เฮาใส่ อันนี้ลาบก้อย ส้มปลาโด นะครับเพิ่นก็สิมัดไว้แบบนี้พี่น้อง ลาบก้อยมีลูกชิ้น เดี๋ยวใส่เข้าไปเบิ่งนะครับด้านในของเตาย่างนะครับ เตาย่างที่เฮาย่างใส่ย่างให้พี่ๆน้องๆเฮา ได้ กินได้ทานกันอันนี้ส้มปลาตอง ส้มปลาตรองนะครับ อนุญาตบาดค่ำพี่น้อง หล่อนจักน้อย ลักษณะนี้ครับ ใส่เตาย่างสองหัว นะครับ แต่ก่อนเขาใส่เตาย่างอยู่3เตาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ง่ายมาร้านน้อยก็เอาไว้เตาร้านละเตานะครับเป็นลักษณะนี้ครับ ทำการย่างอยู่ประมาณ40 นาทีนะครับ40 นาทีก็โอเคแล้ว โอ้ยร้อนหลายพี่น้องเอ้ย เงินค้ำตำแก้วนี่หายากครับ เพื่อสิได้เงินพี่เงินน้องพี่น้องเอ้ย นะครับ สิมีนะครับส้มปลาตองนะครับ มื้อนี้ก็สิมัดไว้แบบนี้นะครับ มัดเรียงรายไว้ ส้มปลาตอง มีลาบ มีก้อย มีลาบ มีก้อย มีต้มนะครับ มีนกย่าง ไก่ย่างพี่น้อง หมูย่างนะครับ พี่น้องคุ้นเคยดีนะครับ อาหารการกิน พืชผักผลไม้ มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านพี่น้อง ก็ถือว่าคนชุมชนแน่นหนานะครับ ชุมนุมแน่นหนา เอาคัตตาเพนบ่หรือยัง คัตตาเพนให้โยมา คัตตาเพน ยาวเก่าล่ะ
ยาวเก่า
มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ
มีจักหลอดครับ
เอาจักหลอด เอา 拿两条来 拿两条来 หยูกยาก็มีครับพี่น้อง ยาป้าย ยาทา ยาฆ่าพยาธิ ยาแก้นวด แก้เคล็ด แก้ขัด อู้ พรศักดิ์ ส่องแสงพี่น้องเอ้ย เอา คึดฮอดลาว คึดฮอดลาวกับฟังเพลงแก อาจารย์ใหญ่นะครับ ไฮ <laughs> ชะอมจ้า ชะอมจ้า กำละ 50 บาท
พอดีเลยนะนี่ พอดีเลย
เอาไหนครับ บักแตง
พอดีเลย
โอ้ย มันคือค่อยผู้บายแท้ฮะเนี่ย ตายซื่อๆ บักแตงน้อยพี่น้อง ผักหวานเด้อ ผักหวาน
ผักหวานบ้าน
ผักหวาน ผักอีเลิศ
อันนี้บ่แม่นปลา นี่คือเอียน หอยจูบด้วย ลูกมัน บ่แม่นแม่มัน ลูกหอยจูบ
โอ้ย มาขิวเหล้าห่ามันแท้ อยู่ใกล้ๆ ก็ได้
โอ้ย สร้างว่าได้เซาเหล้าแล้วเนี่ย เซามาได้หลายชั่วโมงแล้ว
ฮาย
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
สาวอินโดมาซื้อของครับ อันนี้ผู้ซอยก็อยากได้ไล่เขา เขาบ่ให้ เขาขิวเหล้า สำหรับของที่ย่างเสร็จนะครับก็สิ เอาออกมา แบบนี้นะครับแล้วก็พลิกด้านในพี่น้อง ด้านในยังเหลือไก่ย่างไส้กรอกมีลิ้นย่าง อันนี้นกนะครับนกจะบางไปนิดก็ จะสุกก่อนหมูนะครับ นี่เนาะ นี่คือด้านหน้าบรรยากาศของร้านหมอลำซัมเมอร์นะครับพี่น้องนี่ลูกค้า VIP นะครับ ลูกค้า VIP นะครับ
ออกช่องโทรทัศน์พัดลมหุ่นน่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติ อุดหนุน ว่าสั้นล่ะครับกำลังถ่ายทำอยู่บ่มีเวลา
ครับและพี่น้องไทยเขาอยู่ต่างแดนหาวันหยุดก็มาส่งเงินส่งทองเข้าบ้านครับ
ครับ
哦，对，
วันนี้แดดกำลังส่องครับพี่น้อง
มันถีบผมซื้อผมไม่ซื้อเนาะ60,000เลยเลย
ได้60,000
31372ตรงๆเลยผมไปซื้อ 312
อ๋อครับครับ เอาลาได้เท่าไรก็ดีเบิดนั่นละ อ๋อเพิ่นถือเลขไงพี่น้องเลี้ยงผู้สาวเพิ่น <laughs> นี่คือรายการ กับแก้มนะครับกับแก้มอยู่ร้านเฮาพี่น้อง อาซิมีสามชั้นนะครับหมูกรอบมีไส้กรอก มีหูหมูย่างนะครับมีไก่ย่าง ลิ้นย่างครับน่องย่างมีนกกระทาย่าง ลาบก้อยมีนะครับ โอ้ยพ่อใหญ่พรศักดิ์ยาว ตะเว้นเถอะเนาะมือนี่ บรรยากาศนาห่างครับ อันนี้สำหรับผู้โชคดีเมื่อวานนี้ครับ รับไป60,000 <laughs> พูดฟ้อนใส่อาจารย์พรศักดิ์แล้วครับเมื่อนี้ <laughs> แล้วหมัน <laughs>
ยังก็มีสว่างนี่ไอ้ห่าเอ้ยมากรรมกรจะมาให้อบรม
เอาเฮ็ดตามเขาครับเขาพาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไป ตามกฎระเบียบบ้านเมือง
ขัดไปห้าคนขัดทีละหัวกะทิไปห้าคนไปสองแข่งกับเขาแข่งกับเจ็กโอ้มันไม่เกี่ยวอะไรกัน
ด้านหลังเอาอะไรครับ ส้มตำ 哥哥香肠好了吗？香肠跟蛋哦。
在极高温度下。
หอยจูบกับนี่นะหอยจูบ
เอาอันไหนน้ำครับ เอาปลาไหลน้ำบ่
อะไรน้ำ
เอาเท่าไหร่
บ่ผมเอาผมมาพี่น้องเบิร์กปลาไหลน้ำ
อ๋อปลาไหลปลาไหลก็มีบักหอยก็มีนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
ผักขากับนี่นะ
อยู่จังซี่ละ การอยู่การกิน
เออกินตามอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮา มีอันใดอยู่พี่มีเบิดทุกอย่างครับ มีทุกอย่างทุกแนวเด้อ หาเลือกเบิ่งเอาแน่ ว่าแต่ถ่ายกล้องก็มาแล้วอ้าว
พี่น้องมา
เดี๋ยวผมได้หามือกล้องมาถ่ายก่อนบ่ไหวดอก บ่มีเวลาถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งสิ่งของ แตงสร้างบักขามก็มี บักเขือ ผักข้าวตองมะขามหวานนะครับ ปลาไหลหอยมี นะครับ เลือกเบิ่งเอาพี่น้อง
那个老师来了嘞，教书。
เอา ก้อยขมครับข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวบ่เอา
ข้าวเหนียวเปียก
อันนี้สาวอินโดนะครับ มาอุดหนุนผักหญ้าอันนี้สาวเวียดนาม นะครับมาอุดหนุนของหวาน นะครับ มีทุกอย่างครับพี่น้องบักโตนบักแตงผักหวานผักกระเฉด นะครับญาติพี่น้องผู้ใดเขามาไทจงกา แวะมาใส่บริการได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับที่ให้การอุดหนุน ร้านหมอลำซัมเมอร์นะครับหรือว่าของหมอลำเซียนพ่อห่างไง ครับขอบพระคุณหลายๆครับ อวสานสุดท้ายหมอลำเซียนสิลาจากบ่อยากพากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆอ้ายชายยิ่งสุผู้สุคนนะครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็ซอยๆ กันกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็อนุญาตบาดคำหลายๆ นะครับ บ่มีเวลาถ่ายทำจริงๆ จังๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ยังบ่ทันมีตากล้องอยู่นะครับ พี่น้องป้องปายเฮา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปหน้าจั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่ๆ น้องๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ